สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาชม ทางด่วนมอเตอร์เวย์ครับ เส้นทางก็จากดอนหัวฬ่อ มุ่งหน้าไปที่จังหวัดพัทยานะครับแต่เราจะไปไม่ถึงนะครับเราจะแยกลงก่อน ตามมาชมพร้อมๆกันเลยนะครับ โอ้โหถนนโล่งมากเลย วิวสวยงาม
จุดพักรถซ้ายมือ
ซ้ายมือนี่เป็นจุดพักรถนะครับจุดพักรถ
จุดพักรถ ซ้ายมือ มีห้องน้ำ
แวะ ดื่มน้ำหรือปัสสาวะได้นะครับ ใครที่ง่วงนอนก็มาแวะจอดล้างหน้าล้างตาดื่มน้ำ หรือจะปัสสาวะก็ได้นะครับ ตามมาชมพร้อมๆกันเลยนะครับ โอ้โหทางด่วน รถโล่งนะครับรถน้อยคล่องตัว รถด้านขวาก็แซงไปแล้ว วิวสวยงามมากเลยครับ ไม่คิดไม่ฝันว่า วิวจะสวยงามแบบนี้ วิวสวยท้องฟ้าโปร่ง ไม่มีเมฆฝนนะครับมีแต่เมฆอะไรก็ไม่รู้เมฆขาวๆนะ เขาเรียกว่าเมฆอะไร เมฆขาวๆ ซ้ายมือก็หญ้าเขียวๆด้านขวาก็เป็นเลนสวนนะเลนสวนเข้ากรุงเทพนะครับ ไปชลบุรี ป้ายบอกทางสีเขียวๆนะครับทางลง ด้านซ้าย ก็ด้านซ้ายก็มีปะนิดหน่อยรถบรรทุกวิ่ง ป้ายโฆษณาสีแดง โฆษณานี่ให้เช่า อ๋อแกรนิตแกรนิตตารางเมตรละ159 บาท ใช่ไหม แผ่นละโอ้ตารางเมตร159 บาทแกรนิตแกรนิต รถช้าก็วิ่งเลนซ้ายรถขวารถเร็วก็วิ่งขวาหน่อยแซงไป แซงไปโอ้โห ภาพก็ สั่นนิดหน่อยนะครับ สั่นไหมครับท่านผู้ชม คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับเป็นยังไงภาพ แจ่มใสไหม ภาพชัดภาพมัวบอกได้นะครับ รู้สึกว่ากระจกจะไม่ได้เช็ดนะกระจกรถ มีแต้มๆหน่อยอะไรก็ไม่รู้ติดอยู่บนกระจก
ทางออก2 กิโลเมตร ทางออก
ป้ายโฆษณาซ้ายมือครับ
10ไปไหนเอ่ย ไปบางแสนศรีราชา
ป้ายบอกทางของกรมทาง
ถนนข้าวหลา
พิเศษ
ม
บางแสนศรีราชานี่แยกซ้ายสีเขียวๆนี่บางแสนศรีราชา เรายังไม่ลงนะ เราจะไปเรื่อยๆก่อน ต้นไม้ก็เขียวขจีด้าน ซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวเรามาขับอยู่เลน3ดีกว่า เลน4นี่ให้รถเร็ววิ่งแซงได้ รถเราไม่เร็วก็ขับไปเลน 3พอ
ด่านหนองขาม 15 นาที
เลน1เลน2นี่รถบรรทุกวิ่ง ป้ายสีเขียวบอกทางลง
พัทยาตรงไป ระยองตรงไป
สีเขียวสีฟ้านี่ตรงไปพัทยา
บางแสนศรีราชาออกซ้าย
ระยอง บางแสนศรีราชาเลี้ยวซ้ายออกช่องซ้ายไปแยกซ้ายบางแสนศรีราชา ถ้าใครจะไปบางแสนศรีราชาก็ต้องเตรียมตัวเข้าช่อง1ช่อง2ข้างหน้าก็เป็นรถบัสนะฮะรถบัสรถโดยสาร รู้สึกจะวิ่งมาจากหัวหินนะฮะหัวหินมาแวะสุวรรณภูมิ แล้วก็จะไปพัทยาเนี่ยรถโดยสารคันนี้ ใช่ไหมเดี๋ยวลองก็วิ่งเข้าไปใกล้ๆดู น่าจะใช่นะ
หาดบางแสนเขาสามมุขตลาดหนองบอนออกซ้ายครับ
มาจากหัวหินนะ ใช่ไหม ไปไหนไม่รู้
อ่างเก็บน้ำบางว่าหุบบอนออกซ้ายครับ
ดูป้ายอ่านไม่ชัด ไกลเหลือเกินพัทยาระยองตรงไปครับบางแสนศรีราชาฉีกซ้ายลงไป
พัทยาระยองตรงไป <coughs>
ตามรถโดยสารไม่ทันเลย รถโดยสารก็ ใช้ความเร็วพอสมควร แต่ก็ไม่เกินกฎหมายกำหนดนะครับ ถ้าวิ่งเกินกฎหมายกำหนดก็จะถูกจับถูกปรับได้
รถโดยสารคันนี้มาจากหัวหินนะเนี่ย
เพราะ มีกล้ อง
หัวหินพัทยา
ภาพจับไว้ตลอดว่าคันไหนวิ่งเร็ววิ่งช้า ใบสั่งก็จะไปถึงบ้านเลย คลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ